วัฏจักรชีวิต การกำเนิดมนุษย์ในไตรภูมิพระร่วง เมื่อปฏิสนธิ อสุจิแย่งกันเข้าผสมในรังไข่ เมื่ออสุจิตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปผสมกับรังไข่ได้แล้ว ก็จะเกิดเป็นกาลละขนาด 1/256 ของเส้นผม 7 วันผ่านไป ภายหลังการปฏิสนธิของไข่และอสุจิ เกิดเป็นน้ำล้างเนื้อ เรียกว่าอัมพุทธะขึ้นในช่องท้อง 4 วันผ่านไป น้ำอัมพุทธะจะข้นดังตะกั่วเชื่อมหม้อ เรียกว่าเปสิ 21 วันผ่านไป ชิ้นเนื้อจะแปรเปลี่ยนเป็นฆนะ มีขนาดเท่ากับไข่ไก่ 28 วันผ่านไป เกิดเบญจสาขาหูต คือเด็กจะมีหัว แขน และขา 35 วันผ่านไป เด็กจะมีฝ่ามือ นิ้วมือ และนิ้วเท้า 42 วันผ่านไป เด็กจะมีขน เล็บมือ เล็บเท้า เมื่อผ่านไป 184 วัน หลังการปฏิสนธิจะเกิดเป็นเด็กสมบูรณ์นั่งกลางท้องแม่ ตามตำราโบราณกล่าวไว้ว่า เด็กที่มีอายุครรภ์เพียง 6 เดือนคลอดจะไม่ปลอดภัย 7 เดือนคลอดจะไม่แข็งแรงมากนัก 9 เดือนเด็กจะสมบูรณ์ ความเชื่อ เด็กที่มาจากนรกจะร้อนครั่นเนื้อครั่นตัวในท้องแม่ ส่วนเด็กที่มาจากสวรรค์จะเย็นและสบายตัว การคลอด เมื่อใกล้จะคลอด เด็กจะกลับตัวเอาหัวลงเพื่อออกจากท้องแม่ได้ง่ายขึ้น เมื่อเด็กคลอดออกมาแล้ว เมื่อร้องไห้ โบราณกล่าวไว้ว่าเป็นเด็กที่มาจากนรก ซึ่งมีแต่ความทุกข์ ส่วนเด็กที่เกิดมาพร้อมกับเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม เป็นเด็กที่มาจากสวรรค์ ซึ่งมีแต่ความสุข